เอาละครับ ตอนนี้ปลานิลกินแล้วครับนาตั้ม
เอาอาจารย์บัตรเปิดคลิปเลย
ครับตอนนี้เหตุการณ์ระทึกนะครับ ปลานิล กินแล้วครับหนังจะ นั่งกันมาพักใหญ่ นี่ครับอาจารย์ตามกำลังอัดเข้ามาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆยี่สกไม่วิ่งเลย
ปลานิลหรือยี่โซก ดูซี่ดีนะ มันนะ ยี่โซก
ยี่สก
ยีสกอีกแล้วครับ
ยี่สกครับยี่สก
ก็บอกแล้วมันขึ้นอยู่
มาแล้วครับ
ครับนบัตรนบัตรตักแล้วครับ
ก็บอกแล้วมันขึ้นอยู่ อืมสำเร็จแล้วครับ
นี่
ยี่สกตัวแรกของวันนี้ครับ อ่า
อยาก
ยังไงครับ
อยากกินยี่สกก็ต้องได้ยี่สก
พอมันขึ้นอยู่นะครับเราก็กะไว้แล้วเดี๋ยวมันต้องมากิน
สายสวยๆประมาณโอ้โห
อันตรายครับค่อยๆปลดเบ็ดนะครับ
อันที่คีบไปนะ
ที่คีบไม่ได้ปลายี่สกคีบไม่ได้ปากมันไม่หนิ่มมันปากมันไม่มีที่คีบไง นี่ครับรถถังเขื่อนกระเสียวครับ
ของแท้
มาถ่ายรูปสักหน่อยไหมครับ
แป๊บแป๊บเหมือนมันไกลไปนะ
ย้อนแสงไง
มองไม่เห็นปลา
ไม่ใช่มันคือมันมันมัน หนึ่ง สองสาม โอเค
เอ็นชักเริ่มเป้ไปแล้ว อ้าวเฮ้ย
เอาตอนนี้ เนี่ย กินเบา ถัง
โดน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  แป๊บ
เฮ้ยมันมันกดท่าอยู่แล้วนะเต้า
เออ
มันท่าไว้อยู่แล้วนะ
เออ กดแล้ว
มันกด stop ป่ะเมื่อกี้
ไม่กด กดทิ้งแล้วก็มาแล้ว
มันต้องเป็นตุ้มแดงปะไม่ใช่แดงตลอดนะเป็นแดงข้าวๆนะ
เออ เออเห็นแล้ว
อืม ปลาอะไรอีกแล้วเนี่ย
บันนินบันนิน
ใครเปล่า ใครวะ
มาแล้วครับปลานิลมาอีกตัวแล้วครับ เมื่อกี้จากยีสกหรือนี่ปลานิลบ้าง
ย่อยไว้ตัวนี้
โอ้ย สายเดิมสายเดิม
สายเก้ามาแล้ว โลกว้า
ถอยเดินถอยหลังหน่อย
มันยังไม่ยอม มันยังไม่ยอม มันยังไม่ยอม
ยังไม่มอบตัวอีก
มามอบตัวซะ
มอบตัว
มอบตัว
เดินข้างล่างไป
ยังไม่ยกให้ลอย
มันมันมันแรงมันยังดีอยู่ไหม
ลอย แรงดี
หมดแล้ว หมดแล้ว
มอบตัว
หมดแล้วรอบตัวแล้วครับ โอ้โหเกือบต้องโลตัวนี้
ใหญ่เว้ย
โอ้โหใหญ่วะหน้าปึ๊กเลย
ใหญ่
Keeper ครับ keeper ครับ
ใหญ่แน่ดู
ครับถ่ายรูปนะครับ เรียงตัวครับน้าตั้ม โอเคครับ
ใส่สวยๆเลยตัวนี้ โบโบเลยครับ
อ่ะนี่ครับสำหรับวันนี้ก็ ผลงานของเราวันนี้นะครับยี่สกสอง ปลานิลหนึ่งและตะเพียน ถือว่าดีครับวันนี้ แพ นักล่าสายแป๊ก อยู่ริมหน้าผาครับ เราก็ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งวันนะครับ
นะครับไปอย่าลืมกุ้งนะครับนะครับ
อืม
ครับ เอ่อได้กุ้งอีกนิดหน่อย ครับ เอ่อฝากเพื่อนๆช่วยติดตามทางช่องเราด้วยนะครับนักล่าสายแป๊ก เดี๋ยววันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เย็นแล้วครับ ครับสวัสดีครับ
เอานะครับหน่อยกุ้งเหลือสามตัวครับ
ก็อยู่นี่ไง
นี่สอง
ตัวตัว